ลูกจ้างร้านหมูปิ้งก็ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน ได้ กระทรวงการคลังแนะเตรียมหลักฐานรับเงินเยียวยาตกงานเดือนละ ห้าพัน บาทต่อเนื่อง สาม เดือน สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทให้กับลูกจ้างที่ตกงานเพราะพิษโควิดมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่าในการเยียวยากลุ่มแรงงานนอกระบบคนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือนนั้นยืนยันว่าตัวเลข สาม ล้านคนนั้นน่าจะครอบคลุมกลุ่มคนตกงานทั้งนี้แรงงานในประเทศไทยนั้นมีทั้งหมด สามสิบหก ล้านคนและอยู่ในระบบประกันสังคมประมาณ สิบหก ล้านคนที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ ล้านคนเป็นแรงงานอิสระอย่างไรก็ตามเท่าที่ไปดูข้อมูลจากหลายๆแหล่งพบว่ามีลูกจ้างนอกระบบเดือดร้อนจากการถูกปิดกิจการประมาณ สาม ล้านคนซึ่งยืนยันว่ากระบวนการตรวจสอบหลังการลงทะเบียนของกระทรวงการคลังสามารถทำได้และใช้หลายวิธีในการตรวจสอบครับทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนนอกจากให้ผู้ลงทะเบียนเตรียมเอกสารหลักฐานส่วนตัว เช่นบัตรประจำตัวประชาชนข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลของนายจ้างแล้วหากกระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้เดือดร้อนจริงๆเช่นหลักฐานการเป็นลูกจ้าง หลักฐานการปิดกิจการเช่นประกาศของภาครัฐเมื่อถามว่าลูกจ้างร้านหมูปิ้งไม่ได้มีการจดทะเบียนบริษัทสามารถที่จะขอรับเงินเยียวยาได้หรือไม่นายลวรณกล่าวว่าสามารถขอรับได้หากมีหลักฐานว่าถูกปิดกิจการและต้องมีหลักฐานที่ระบุว่าเป็นลูกจ้างร้านหมูปิ้งเช่นรูปถ่ายที่เคยถ่ายในร้านหมูปิ้งหรือมีหลักฐานอื่นๆที่ระบุว่าเป็นลูกจ้างร้านดังกล่าวครับลูกจ้างนอกระบบกว่า ยี่สิบ ล้านคนหักกลุ่มเกษตรกรออกไปประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคนจะมีแนวทางช่วยเหลือในรอบถัดไปครับและหักนักศึกษาอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปีอีกหลายล้านคนดังนั้นคิดว่าลูกจ้างนอกระบบมีอายุประมาณ สิบแปดถึงหกสิบ ปีที่เหลืออยู่และเดือดร้อนจริงๆน่าจะมีจำนวนไม่เกิน สาม ล้านคนครับ อย่างไรก็ตามหากมาลงทะเบียนมากกว่านี้ทางกระทรวงการคลังพร้อมดูแลให้และเตรียมงบประมาณไว้เบื้องต้นแล้วประมาณ สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทนายลวรณกล่าวครับ นอกจากนี้ยังได้กล่าวต่ออีกว่าการจ่ายเงินให้กลุ่มอาชีพอิสระอาจน้อยกว่าลูกจ้างประกันสังคมซึ่งได้รับเงินสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนแต่เอาไปเทียบกันไม่ได้เนื่องจากระบบประกันสังคมนั้น ลูกจ้างต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม แต่กลุ่มอาชีพอิสระไม่ได้มีการจ่ายเงินสมทบแต่อย่างใด ซึ่งเท่าที่ดูการช่วยเหลือในระดับดังกล่าวเหมาะสมแล้ว หากเงินที่รัฐช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใน สาม เดือนไม่เพียงพอ สามารถไปกู้เงินโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตจากธนาคารออมสิน และธนาคารธกส ซึ่งได้สนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม สี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งสามารถกู้เงินได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือเดือนละ สิบ บาท ไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือน ผ่อนชำระเพียงเดือนละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ทั้งนี้หากยังไม่พออีก สามารถไปกู้เงินกับธนาคารออมสิน วงเงินต่อไปรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ไม่เกิน ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลากู้เงินไม่เกิน สาม ปี รับคำขอสินเชื่อได้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ